คันนาป่าสนโฮมสเตย์ ที่นี่เป็นโฮมสเตย์ริมทะเลที่มีทั้งบ้านหลัง พักได้มากถึง 8 คน มีขนมที่ทำเองและกาแฟบริการด้วยค่ะ มีลานกางเต็นท์กว้างๆ อยู่ติดกับริมทะเล คันนาป่าสน อยู่ที่ตำบลห้วงน้ำขาว อำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะ สามารถตกปลาได้ด้วยนะคะ แต่ดูเหมือนว่าในทะเลค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ ปลาก็เลยไม่ค่อยกินเบ็ดเท่าไหร่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนของล็อบบี้ ที่เราจะต้องมาติดต่อก่อนเข้าพักนะคะ ส่วนตัวบ้านก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งสามารถขับรถไปได้ค่ะ ตัวบ้านอยู่ในป่าโกงกาง มีทางเดินเชื่อมหากันด้วยสะพาน อยู่ท่ามกลางธรรมชาติป่าชายเลน บ้านที่เราได้จองมาก็คือบ้านสีฟ้าหลังในสุดนะคะ เราเลือกมาพักที่นี่เพราะว่าที่พักอยู่ติดกับสวนของเพื่อนค่ะ พักที่ห้องเสม็ดแดงค่ะ ห้องนี้สามารถนอนได้ 4 คน แต่เราจะพักกันแค่ 3 คนนะคะ ห้องพักมีแอร์โทรทัศน์แต่ว่าไม่มีตู้เย็น ห้องน้ำสะอาดใช้ได้ค่ะ และมีเครื่องทำน้ำอุ่นกับสบู่ให้ด้วย เราจอดรถไว้ที่ลานกางเต็นท์ เพราะว่าคนขับรถเขาจะกางเต็นท์นะคะ ก็น่าจะชิลดีเหมือนกันค่ะ ที่ริมทะเลมีโต๊ะสำหรับนั่งเล่น และเพื่อนของเรานายนันก็นำทุเรียนมาส่ง พร้อมทั้งบริการปอกให้ด้วย เป็นทุเรียนชะนีจากต้นโบราณนะคะ เนื้อเหนียวนุ่มหวานหอมมากค่ะ แม่ปลื้มมากอร่อยมากๆ เพื่อนเขารู้ใจแม่มากค่ะ อยากกินปุ๊บก็มาปั๊บตลอดเลย ขอขอบคุณนายนันไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ที่ดูแลเราเป็นอย่างดี เป็นความทรงจำดีๆที่จังหวัดตราดค่ะ หวังว่านายนันจะมาหาเราที่แปดริ้วบ้างนะคะ แม้ว่านานแสนนานเราจะได้เจอกันครั้งหนึ่งที่เรียนจบมาตั้ง 19 ปีนะคะ แต่ความผูกพันของพวกเรายังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง พี่มาโนดเริ่มกางเต็นท์แล้วค่ะ ดูเหมือนว่าเต็นท์มันจะเล็กไปหน่อยนะคะเนี่ย ต่อสมอบกสักหน่อยกันปลิว แถมยังเอาพัดลมเข้าไปด้วย ที่นี่กางเต็นท์คืนละ 150 บาทค่ะ หวังว่าคืนนี้ฝนจะไม่ตกนะคะ บรรยากาศยามเช้าริมทะเล ชมพระอาทิตย์ขึ้นเหนือเทือกเขาบรรทัด ที่คันนาป่าสน ชมธรรมชาติป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ มาเที่ยวจังหวัดตราดมาพักที่คันนาป่าสนนะคะ